นี่นะคะ ดอกแคค่ะ เป็นพืชที่ยายแนะนำให้ปลูกนะคะ ทานได้ทั้งยอดได้ทั้งดอก นี่ค่ะชะอม ช่วงหน้าฝนนะคะ มันก็งามมาก ยายก็ปลูกไว้กิน เอาไว้กินได้ตลอดปีนะคะ นี่ค่ะยอดยายก็เก็บมาแล้ว เหลือกินเหลือใช้ อันนี้ปลูกมากไปหน่อยหนึ่ง ขายหรือก็แจกไปค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นผักที่ยายแนะนำนะคะ ให้ปลูกอีกอย่างหนึ่ง ได้เงินด้วยค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งที่ยายแนะนำให้ปลูก ก็คือต้น วอเตอร์เคส เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ เห็นไหมคะ เขียวชอุ่มน่าทาน แล้วก็ใส่มาม่าแกงส้ม ทานสดได้ ไม่เหม็นเขียว ไม่มีรสมีชาติ ไม่มีกลิ่น ทานได้สบายนะคะ ผู้สูงอายุแล้วมันเป็นปรุงอาหารได้แล้วก็ไม่ตายง่าย เหมือนผักบุ้งบ้านเราอะค่ะ อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนดินก็ได้ค่ะ แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ เก็บไว้ทานถ้าในถาด ในกะละมัง ในถุงอะไรเนี่ยค่ะ ปลูกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยายจริงๆมันแพร่พันธุ์เยอะ ยายก็เอาเหลือไว้แค่นี้พอ เพราะว่าเราทานคนเดียว เนี่ยค่ะ เวลาเราจะทำอะไรเราก็มาเก็บได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหา วันนี้ยายจะพามาดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้กินข้างบ้านนะคะ ก็คือต้นจิงจูฉ่าย สรรพคุณก็คือช่วยให้เลือดลมเดินดีอะค่ะ <laughs> ก็มาเก็บไปต้มจืดทานได้นะคะ เนี่ยเราก็ปลูกไว้เนี่ยค่ะ พอนั่นเนี่ยช่วงหลังฝนเขาก็ออกดอก แต่ก็ยังมียอดให้ทานได้ ยายก็จะเก็บนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปต้ม เป็นรายการเมนูอาหารหนึ่งที่นำเสนอให้ผู้สูงอายุ ถ้าใครมีที่มีทางหรือว่ามีปลูกในกระถางก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาไว้ต้มจืดทานง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งของยายในสวน ในใกล้ๆกับน้ำเนี่ยค่ะ ใกล้ๆกับน้ำ ผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ มีตลอดปีตลอดแล้ง ช่วงนี้เพิ่งเก็บไปให้ไปทานนะฮะ อันนี้เป็นต้น อ้อยสามสวนนะคะ ยายชอบทานมากเลยค่ะ มันหวานจ่อยเลย <laughs> มันหวานธรรมชาติค่ะ แต่ตอนนี้เขาเป็นดอกเขายังไม่เป็นลูก เป็นไม้ เลื้อยที่ยืนนานมากมีอายุยืนนะคะ เนี่ยดูต้นเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อายุ3 ปีแล้วนะคะ ก็จะเก็บ กินได้ ตลอดเลยค่ะ แต่ถ้า ไม่ชอบนะคะ ก็ปลูก ตำลึงแทนเนี่ยค่ะ ก็มีตำลึงด้วย แต่ช่วงนี้ตำลึงออกลูก มีตำลึงก็ เราก็ขึ้นค้าง อันนี้ยายก็ขึ้นค้างให้อ้อยสามสวนกับ ตำลึงอยู่ด้วยกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นตำลึง เก็บกินได้เนี่ยค่ะยอดตำลึงสวยๆ เรามีต้นตำลึงเห็นไหมเดี๋ยวก็ขึ้นค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกอ้อยสามสวนปนกับตำลึงนี่ค่ะ ยอดตำลึง มีให้เด็ดนู่นเต็มเลย ยอดเขา คือเราเปลี่ยนรายการอาหารได้ สบายเลยค่ะเนี่ยตำลึงทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกปนกับอ้อยสามสวนค่ะ แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ ตำลึงช่วงนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่โดนฝนหนักค่ะ นี่ปัก นี่นะคะผักยอดผักบุ้งงามๆ ทานสดก็ได้ ผัดก็ดี ต้นนี้เป็นต้นที่ยายชอบพิเศษนะคะ ก็คือคนแก่ก็ชอบของขม สะเดาเนี่ยค่ะ สะเดาต้นนี้ออกดอกตลอดกาลนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่หน้าฝนไม่มีสะเดาขายในท้องตลาดแต่ต้นนี้ออกดอกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ ออกดอกเต็มเลยเห็นไหมคะ ยายซื้อกิ่งพันธุ์ในเน็ตเนี่ยค่ะเขาเขียนว่าสะเดารวยดอกค่ะ เนี่ยค่ะออกดอก อ้อล้อดีจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปซื้อ ปลาดุกย่างแล้วก็ ตำน้ำพริกสะเดาโอ้โห แสนสุขค่ะ ใครมีที่ก็ปลูกนะคะ สะเดานี่เป็นสะเดา รวยดอกค่ะ เห็นไหมคะ สวยเชียว อีก2 วันก็เก็บได้แล้วค่ะ ไม่อดอยาก แต่ถ้าไม่ชอบมันขมก็ไม่ต้องปลูกนะคะ คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา สวัสดีค่ะ วันนี้ ยายจะมา ให้ ข้อคิดในการปลูกต้นไม้นะคะ 7 ต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็กินไปตลอดชีวิต กินไปตลอดกาล เราไปแล้วเขายังอยู่เลย ก็ที่ยายปลูกอยู่นะคะ มี 7-8 ชนิด จริงๆมากกว่านี้แต่มัน จะต้องมีการปลูกหมุนเวียน ดังนั้นเอาต้นที่ปลูกแล้วปลูกเลยดีกว่า เริ่มต้นเลยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันแรกเลยค่ะ คือต้นแคค่ะ ดอกแค กินไปเถอะ เขาเป็นไม้ยืนต้น ก็รดน้ำยามแล้ง ได้กินตลอดปี ก็จะมีเว้นช่วง เราก็เอาไอ้ 7-8 ต้นที่มันกินตลอดกาลเปลี่ยนเวียนไป แล้วก็ ปลูกตามฤดูกาลด้วย ใช่ไหมฮะ หนึ่งแล้วนะคะ ต้นแค ทานได้ทั้งดอกทั้งยอด แกงส้มก็ได้ เอาไป ทานกับมาม่าอะไรก็ว่าไป ผัดน้ำมัน กับน้ำพริกอร่อยดีมาก อันที่สองนะคะ ก็คือต้นชะอมค่ะ มีครั้งหนึ่ง ยายปลูกไว้มากไป ก็ตัดให้คนงานตัด แล้วก็สุมไฟทิ้งตรงนั้นเลยให้มันตาย ปรากฏว่าพอฝนตกขึ้นมาอีกค่ะ ไม่มีวันตาย แต่เราจะต้องคอยตัดเขา ให้ต้นเล็กๆไว้ค่ะ ถ้าใหญ่เกินนี่โอ้โหทำลายยากมากเขามีหนามด้วยเนาะ ถ้าต้นไม่มีหนามทานไม่อร่อยค่ะ จะไม่มีกลิ่นชะอม ก็อันนี้ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ชะอมนี้ก็ไม่ตาย ชุบไข่ทอด ทานกับน้ำพริกกะปิ ทานกับน้ำพริกต่างๆได้ เอาไปแกงหน่อไม้ แกงเปรอะแกงอะไรเนี่ยใช้ใส่ชะอม แถวบ้านยายเนี่ยใช้ประจำ หมายถึงว่าทางหมู่บ้านทางพบพระเนี่ยค่ะ ใช้ ชะอมเนี่ย ในการทำใส่แกงต่างๆ แกงเปรอะแกงอะไรของ ทางพื้นบ้านเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ทาน กะทิกันสักเท่าไหร่ แกงพวกเนี้ย แกงป่าพวกนี้ก็จะใช้พวกชะอม เป็นส่วนประกอบด้วย อันดับไหนค่ะ จิงจูฉ่ายนี่ ตอนที่ลูกสาวยายเรียนอยู่มหาลัยที่เกษตร ยายไปเที่ยวหาเขาดูสิเขากี่ปี ตอนนี้เขามีลูกมีเต้าไปแล้ว ก็เจ้าจิงจูฉ่ายต้นเนี้ยเขาเขียนไว้ว่าแก้ปวดประจำเดือน ลูกยายเขาก็ใช้ให้ยายซื้อ พอเอามาทานจริงๆแกกินไม่ได้ แกทานไม่ได้ แกไม่ชอบค่ะ ก็เอาเป็นว่าจิงจูฉ่ายเนี่ย ก็จะออกดอก แล้วก็มีใบให้เรา แต่ขาดน้ำไม่ได้นะคะ พยายามรดน้ำเขาในหน้าแล้งด้วยค่ะ แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ได้ดีมาก ถ้าเราไม่อยากขยายเราก็ตัดทิ้งไป เหมือนยายเนี่ย ก็จะเก็บไว้บางอย่างบางส่วนที่เราไว้ทานนะคะ ก็ปลูกได้ตลอดกาล หมายถึงว่ายาวนานมาก อันดับต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้มาจากต่างประเทศ แล้วจิงจูฉ่ายนี่ก็มาต่างประเทศนะ ชื่อเขาก็บอกแล้วนะว่าชื่อภาษาจีนนะ อันต่อไปนี้ก็ชื่อภาษาฝรั่ง watercress ค่ะ ปลูกไปเถอะค่ะ แต่ว่าเขาจะต้องมีน้ำนะคะ ปลูกเหมือนผักบุ้งเนี่ยแหละค่ะ คือปลูกในน้ำก็ได้ ปลูกบนดินก็ได้ แต่ขาดน้ำไม่ได้ ก็คือเอาตรงที่เรามีความชื้นมีน้ำหรือว่าในกระถางก็ได้นะคะ ในกระถาง ในกระมังถังถาดที่เรามีจิงจูฉ่ายก็เหมือนกันนะคะ watercress ก็เหมือนกัน ปลูกในกระถางก็ได้ ถ้าใครไม่มีที่มากมายนะ watercress นี่ทานง่ายมากเลยค่ะ ทานสดก็ได้ แล้วก็เอาไปประกอบปรุงอาหาร ผัดน้ำมันต้มทานสดได้ ตอนแรกยายก็ไม่ค่อยคุ้น พอทานเข้าไป เข้าท่าดีค่ะ watercress ก็เป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่ตายง่ายๆ เท่านั้นเอง ดีค่ะ ยายว่าเป็นผักที่มีได้ตลอด เอาไปต้มมาม่า สมมติว่าในวันที่มันไม่มีอะไรเลย ต้องกินมาม่าอย่างเงี้ย ก็ผักบุ้งยังทานยากกว่านะคะ เพราะมียาง แต่เจ้า watercress ไม่มียาง เยี่ยมเลยค่ะ ทานสดก็ได้ กับลาบกับอะไรที่เขากินสดกับผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดพะราม ผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลาบลูก watercress ทานได้เลย ผักบุ้งนี่ของยายอยู่ในน้ำมีตลอดกาล มันไม่ตายหรอก ถ้าไปไว้ในบ่อที่เลี้ยงปลาไม่ได้นะปลากินหมด อันนี้เป็นบ่อน้ำผ่าน ก็จะอยู่ได้ตลอด แต่จะปลูกโอ่งก็ได้นะคะยายก็ปลูกแบบโอ่งยายก็มี ก็ลองปลูกดู ก็ได้ค่ะ ใคร ยายว่าผักบุ้งนี่ ยามยากนี่ยอดเยี่ยมมาก เอาไปผัดเขาเรียกว่าผักบุ้งไต่ลาวอะค่ะใส่ เต้าหู้ยี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีหัวกะทิยิ่งดี เอาเต้าหู้แดงมา แล้วก็ใส่ด้วยกระเทียมดอง แล้วก็ใส่ด้วย หัวกะทินิดหน่อย เอาลงไปผัดผักบุ้งเขาเรียกผักบุ้งไต่ลาว แต่ถ้าไม่มีกะทิไม่เป็นไรนะคะยายก็ไม่ใส่ ก็เอาผัดเติมน้ำตาลนิดหน่อยอร่อยจริงๆค่ะผักบุ้งนี้นะคะ อันต่อไปก็คือตำลึงค่ะตำลึงนี่ถ้าขึ้นเป็นเถาแล้ว ตายยากเถาเขาจะใหญ่เป็นไม้เลื้อย ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ต้องรดน้ำจะออกยอดดีมาก ตอนนี้แต่ตำลึงของยายเนี่ยปลูกคู่กับอ้อยสามสวน ยายเนี่ยปลูกอ้อยสามสวนเพราะมีคุณแม่เมื่อสมัยก่อนน่ะแม่ เป็นอสูบบุหรี่มากกลัวแม่เป็น วัณโรคเขาบอกว่าอ้อยสามสวนมันแก้โรคปอดได้ ยายก็มาปลูก แต่แม่ยายไม่ชอบค่ะคุณยายบอกว่ามันหวานเหลือเกิน อ้อยสามสวนคิดดูสิฮะหวานขนาดไหน ใครไม่เคยทานลองชิมไปชิมนะฮะ ยายว่าเยี่ยมมากเลยยายก็ปลูกไว้คู่กับผักตำลึง ก็เป็นไม้เลื้อยเหมือนกันอยู่คนละด้าน เอาไว้ กินค่ะอ้อยสามสวนพอออกลูกออกดอก ออกดอกเยอะช่วงนี้ แต่ว่ายังไม่ออกผลก็เลยไม่มีผลมาโชว์ให้ดู เป็นของแถมกันแล้วกัน คนแก่อย่างยายชอบมากก็คือสะเดายายจะปลูกไว้ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ เพราะว่า เอาไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้านบางทีก็ขายเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ เป็นเขาเรียกว่า สะเดารวยดอก ออกดอก ตอนนี้ก็ออกค่ะ 2-3 วันยายก็จะเด็ด ไปทานแล้ว เอามาทานแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะมี ต้นไม้ที่ปลูกมาแล้ว พิสูจน์มาแล้วว่าปลูกได้ยืนยาวนานจริงๆเอาไป พิจารณานะคะถ้าใครที่จะปลูกแล้วก็ให้มันเป็นอมตะยาวนานเนี่ยก็คือ เจ้า ที่ยายพูดมานี่นะคะ มากค่ะ